พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ความจริงบรรยากาศการอภิปราย ในระบบออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 เนี่ย วันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้น เพราะว่า เราไม่เคยมีกันมาก่อน ในอดีตนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะอยู่ในลักษณะของการจัดรายการโทรทัศน์ ผมก็บอกกับบรรดาหมู่มิตรว่าการพูดในลักษณะที่ไม่มีคนฟังนั้น เป็นเรื่องที่ยากกันพอสมควร แต่ผมเนี่ยนะครับในฐานะที่คนจัดรายการโทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งเวลาพูดในที่ประชุมสภา บางครั้งเนี่ยนะครับในสภานั่งกันอยู่ไม่กี่คนอะ แต่สามารถพูดแล้วสามารถจะสื่อสารความไปยังพี่น้องประชาชนกันได้ วันนี้นับตั้งแต่เวลาบ่ายโมง จนกระทั่งบัดนี้นั้น ผมได้ฟังกันโดยตลอดได้ฟังครบถ้วนกันทุกคน และก็วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าเราอาจจะปรับวิธีการกันบ้าง เพราะว่าการพูดในลักษณะอย่างนี้นะครับสลับขึ้นก่อนหลัง และก็วิทยากรที่พิเศษในแต่ละวันก็เข้ามาผสมประสาน เพราะว่าสถานการณ์ ทางการเมืองต่อไปนี้นั้น อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ แน่นอนที่สุดครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เหตุผลในการเข้ามายึดอำนาจ บอกว่าเข้ามารักษาความสงบ บัดนี้เนี่ยนะครับเกิดสถานการณ์โควิด -19 ตั้งแต่ 13 มกราคม ปี 63 จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ย พลเอกประยุทธ์ก็เข้ามาเพื่อรักษาโควิด จากรักษาความสงบก็วันนี้ก็โควิดยังไม่หายก็เป็นหน้าที่ของประยุทธ์ที่จะต้องรักษาโควิด ทั้งที่ความบกพร่องทั้งหมด เกิดขึ้นมาจากพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น การแถลงการของคนที่เป็นผู้นำประเทศ ก็เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ความผิดหวัง นอกจากพูดไม่ได้เรื่องแล้วยังทำไม่ได้เรื่องอีก บางครั้งก็พยายามอธิบายความง่ายๆว่า วันก่อนที่พูดเร็ว วันนั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถครองสติได้ มีเรื่องที่ต้องคิดขอโทษ พอมาครั้งหนึ่งก็พูดช้าลงกว่าเดิม แต่ไม่ใช่เรื่องว่าพูดดีหรือไม่ดี แต่มันอยู่ที่การกระทำต่างหาก เรามักจะพูดเสมอว่าร้อยคำพูดไม่สู้หนึ่งการกระทำบัดนี้เนี่ยนะครับถ้าคนมาเป็นผู้นำประเทศ ยังไม่สามารถบริหารการจัดการเรื่องวัคซีนกันได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด และความจริงที่ผมพยายามจะบอกว่า พลเอกประยุทธ์สามารถจัดการได้ง่ายที่สุด เพราะมีการประกาศใช้พระราชกำหนด บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ไอ้พระราชกำหนดฉบับนี้มันกึ่งกึ่งมาตรา 44 อยู่แล้ว ก็คือการเอากฎหมายจากกฎอัยการศึก จากกฎหมายความมั่นคง เจตนารมณ์ในการกราขนาดนั้นปี 2548 เอาไว้เพื่อแก้ไขปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ต่อมาก็มาแก้ไขสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งก็ไม่เคยแก้ไขกันได้อย่างแท้จริง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เป็นการไปยึดอำนาจจากรัฐมนตรี ไม่ว่าสาธารณสุขพาณิชย์ มหาไทยหรือกระทรวงอื่นใด ที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 มาอยู่ที่นายกรัฐมนตรีทั้งหมด ตั้งแต่มีนาเมื่อปีกลายเนี่ยนะครับจนกระทั่งบัดนี้เมษายน ประเทศไทยเนี่ยครับก็บริหารงานโดยพรกฉุกเฉิน กันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่นายกรัฐมนตรีจะมาอธิบายความว่า เหตุที่วัคซีนไม่เพียงพอเกิดความล่าช้า เกิดจากการประเมินสถานการณ์ที่ผิดคิดว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ ถ้าคนอื่นเขาเห็นปัญหาในลักษณะอย่างนี้ แสดงว่าไอ้การประเมินที่ผิดมันสะท้อนถึงความบกพร่อง ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ แต่นี่คือประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีอนาคตใดๆทั้งสิ้นว่าเขาจะรับผิดชอบและอะไรจะประสบความสำเร็จกันบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็แลเห็นว่า ถ้าระหว่างเนี่ยครับไล่ประยุทธ์กับเอาโควิดให้หายเนี่ย ผมว่าต้องไล่ประยุทธ์ก่อน และโควิดจะหาย เพราะประยุทธ์นี่นะครับอับจนปัญญา ไม่สามารถที่จะแก้ไขนี่นะครับโควิด -19 ได้ นอกจากแก้ไขปัญหาอื่นๆไม่ได้เลย นับตั้งแต่แรกที่เราพยายามอธิบายความตั้งแต่ 22 พฤษภาคม 57เนี่ยนะครับอีกไม่กี่วัน ก็ครบเนี่ยนะครับ7 ปีแล้วนั้น ทุกคำมั่นสัญญาไม่เคยเป็นความจริงแม้แต่เพียงข้อเดียว สิ่งที่เคยประกาศไว้ ไม่เคยเป็นรูปธรรมแม้แต่เพียงข้อเดียว และที่สำคัญที่สุดมันได้สะท้อนถึงศักยภาพ และประสิทธิภาพรวมกระทั่งความโปร่งใสทั้งปวงนั้น ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ คนไทยได้เลย แต่ประเทศนี้มันอยู่ในสภาพที่ว่า ยังจะต้องมามีน้ำหน้ามาถามกันอีกว่า ไม่เอาประยุทธ์แล้วจะเอาใคร ทั้งที่ประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย ลองคิดดูว่าถ้าเรามีนายกรัฐมนตรีไปออกโทรทัศน์ ไปอ่านภาษาอังกฤษบ้าๆบอๆแสดงความคิดขี้เท่อทั้งหลายไอ้นั่นขนาดอ่านนะ คือหมายความว่าคุณอ่านยังไม่รู้เรื่องอะ สมัยรุ่นเราเนี่ยครับมันมีวิชาอ่านเอาเรื่องไอ้นี่อ่านไม่ได้เรื่องอ่านไม่รู้ความ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ไม่รู้ว่าจำในสิ่งที่ตัวเองอ่านได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่คนไทยแลเห็นก็คือว่า พลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ฉายวิสัยทัศน์ใดๆว่า จะแก้ไขปัญหาโควิด -19 นี้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็แลเห็นว่าตั้งแต่ระบาดในรอบที่หนึ่ง นะครับเข้ามาเนี่ยครับคนจีนมาจากอู่ฮั่นติดเชื้อคนแรก 13 มกราคมปี 63 เนี่ย จนกระทั่งสถานการณ์ระบาดรอบแรก มีนาก็ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน จนกระทั่งระบาดรอบสองระบาดรอบที่สาม เราก็พูดกันมาหลายครั้งกันว่า ในพื้นที่ทุกพื้นที่ อยู่ในการรับผิดชอบโดยตรงของนายกรัฐมนตรีไม่ใช่รับผิดชอบโดยทางอ้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรอบแรกอย่างที่ผมอธิบายว่าเกิดจากทองหล่อนี่แหละ และสนามมวยลุมพินี รอบสองบ่อนระยองและแรงงานตะเข็บชายแดนรอบสามกลับมาทองหล่อ แต่ว่ารอบนี้นะมันมีความประหลาดมากมายว่า ในการควบคุมเนี่ยนะครับพรุ่งนี้คงจะได้สาธยายกันว่า มันอยู่ดีๆว่าตัวเลขมันพรวดพราด จากนี้นะครับบางห้วงเวลาเนี่ยครับร่วม100 วันไม่มีคนติดเชื้อกันเลย หรือแม้แต่กระทั่งติดเชื้อกันเพียงเล็กน้อยอยู่ดีๆพรวดพราดนี่นะครับวันนี้ก็ปาเข้าไป 2,800 กว่าคน ตาย8 คน คนก็ยิ่งตระหนกตกใจกัน ความจริงเนี่ยครับ สู้เทศกาล7 วันอันตรายที่ผ่านมายังไม่ได้เลย เพียงแต่ว่ารัฐบาลได้บริหารท่ามความตื่นตระหนกของประชาชน ว่าถ้าประชาชนยังตื่นตระหนกแบบเนี้ย แน่นอนที่สุดไม่มีใครไปตรวจสอบไม่มีใครอะไรทั้งนั้น กลไกของรัฐยิ่งนายกรัฐมนตรีประกาศให้เป็นเอกสิทธิ์ของผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าจะประกาศล็อกดาวน์เคอร์ฟิวหรือไม่ นี่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนี่ประกาศเคอร์ฟิวแล้ว ใครที่อยู่เมืองนนท์วันนี้ 3 ทุ่มถึงตี 4ห้ามออกจากเคหสถาน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราเองยังไม่ได้แลเห็นถึงความรับผิดชอบ ความจริงสื่อสารมวลชนบางสำนัก เขาเอาผู้นำเนี่ยนะครับที่ล้มเหลว จากการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ไม่ได้ และเขาตัดสินใจลาออกจากนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำเนี่ยนะครับมีหลากหลายประเทศ แต่ไม่ใช่ประเทศไทย บางประเทศนายกลาออกบางประเทศรัฐมนตรีลาออกแต่ไม่ใช่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมเองก็แลเห็นว่า ในสถานการณ์ที่ประเทศมันอึมครึมกันในลักษณะอย่างนี้ แน่นอนที่สุดนะครับคอการเมืองคนติดตามทางการเมืองก็รู้ว่า รัฐบาลชุดนี้อย่างไรก็ไปไม่รอด และกำลังคิดเดินเกมกันว่า ไอ้สภานี่ครับที่สส คิดว่าจะเปิดกันในวันที่ 22 พฤษภาเนี่ย อาจจะไม่ทันได้เปิด ก็ได้ จะเกิดสถานการณ์การยุบสภาก็ได้เพราะส่งเสียงดังกันเหลือเกิน ว่าอย่างไรก็จะต้องมีการยุบสภาก่อนที่จะเปิดสภา ก่อนที่จะมีการยุบสภาก็อาจจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจ เอาอดีตนายธนาคาร ซึ่งตระกูลเคยเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับหลักจนกระทั่งเวลานี้ถือหุ้นเพียง ไม่ถึงเนี่ยนะครับอาจจะ 1% เศษๆเท่านั้น แต่ว่าเป็นคนที่ดูดีในสังคม อาจจะปรับแล้วมาทำหน้าที่เนี่ยนะครับดูเสมือนหนึ่งว่านี่คือทีมเศรษฐกิจของอนาคต แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการแก้ไขปัญหาโควิด -19 นั้นมันล้มเหลวกันโดยสนิท และยิ่งสถานการณ์ประเทศกันเป็นแบบนี้ แน่นอนที่สุดก็จะใช้กลไกรัฐเพื่อประโยชน์แห่งการเลือกตั้งกันดี ในธนาคารที่ว่านี่นะครับใครก็รู้กันดี ก็เป็นเพิ่มมาอีก1 ปอนั่นแหละ แต่ว่าทั้งหมดนั้นประเทศนี้จะไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอะไรเลย ผมเรียนกับพี่น้องว่า เหตุที่เรากันมาอยู่เนี่ยนะครับ ห้องไม่ต้องการคนฟังมาก พี่น้องเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้ามาหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ไปนั่งร้านกาแฟจัดระยะห่าง ทางเข้าทุกที่ตรวจอุณหภูมิกันเรียบร้อย เราก็รู้ว่าภายใต้สถานการณ์กันแบบนี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับคือตัวถ่วงความเจริญทั้งปวงของประเทศนี้ คือตัวถ่วงของการแก้ไขปัญหาโควิด -19 และที่สำคัญที่สุดนั้น ที่ผมพยายามอธิบายเมื่อวันก่อนว่า ทำตัวเป็นมนุษย์ที่ไม่มีหูนะ มีแต่ปาก แล้วก็ปากที่ไม่ดีด้วย เพราะว่าอะไรครับถ้าคนที่มีการรับฟังความจริงแล้วเนี่ย ในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 นานาประเทศ ที่เขาแก้ไขและประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็ยึดไปแบบอย่างได้ แต่ประเทศไทยนั้นมันเป็นตัวอย่างแห่งความไม่สำเร็จทั้งปวง และก็ป้อยอกันอยู่นั่นแหละ ทั้งที่จริงระบาดรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอยู่ในมือของประยุทธ์หมด ผมนี่อธิบายความกันตอนระบาดรอบที่สองที่ตั้งเต็นท์แจกอาหารเนี่ย ผมบอกว่าสิ่งที่น่าห่วงที่สุด ในขณะที่เกิดระบาดรอบสอง คือการระบาดในรอบที่สาม และก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ตั้งแต่รองนายกรัฐมนตรีลงมาก็ติดเชื้อโควิด แปลความชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะจัดการอะไรกันได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมยังเรียนกับพี่น้องว่าเพื่อจะสื่อความไปยังพลเอกประยุทธ์ว่า ท่านจะไปอย่างไรก็ช่างหัวท่านเถอะ อยากจะลาออกหรือจะตีลังกาออกหรือจะยุบสภา แต่ปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไข ไอการจะคิดกลับมาอีกรอบนะผมจะท้าให้เลย ว่าไม่มีวันหรอก เพราะว่าสิ่งทั้งหมดประชาชนมันเข็ด มันขยะ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ สิ่งที่พวกเราพยายามอธิบายความกันนั้น ว่าสิ่งที่พวกเรากำลังเดินเนี่ยนะครับคณะชุดแรกๆกันเนี่ย ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับได้ประโยชน์จากการแบ่งแยกและปกครอง พลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์จากความแตกแยกของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่รวบรวมประชาชน ที่มีความเห็นแตกต่างกันที่บอกว่ายกอนุสรณ์สถานพฤษภา35มาเป็นฉากหลังกันเนี่ย เพราะเป็นครั้งเดียวที่เราดีกันครั้งสุดท้าย เมื่อ29 ปีที่ผ่านมา วันนี้ที่เราพยายามบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับอยู่เฉยๆแบบนี้ครับ ที่ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย แต่จะอยู่ได้ต่ออีก6 ปีที่ผมพยายามจะพูด6 ปีเป็นอย่างน้อย เพราะประเทศนี้นะครับมันถูกทำลายประชาชนเกิดความด้านชา ใช้หัวข้อว่าไทยไม่ทนเนี่ย เพื่อจะบอกกับพี่น้องที่อยู่ที่บ้านณขนาดนี้เนี่ย หรือท่านจะอยู่ณที่ใดก็แล้วแต่ว่า ท่านทนต่อผู้ปกครองอย่างพลเอกประยุทธ์กันได้ยังไง เพราะพลเอกประยุทธ์คือศูนย์กลางของปัญหาทุกอย่าง วันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนี่อธิบายความดีของพลเอกประยุทธ์นี่นะครับทำอะไรบ้าง เพราะว่านี่นะครับสิ่งที่รับปากสิ่งที่กระทำทั้งหมด ไม่เคยเป็นรูปธรรมแม้แต่เพียงครั้งเดียว ถามว่าแล้วทำไมคนไทยไม่เคยให้โอกาสแบบนี้กับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา ตระบัดสัตย์นี่ครับสุจินดาครั้งเดียวคนไทยไม่เคยให้โอกาสเลย วันนี้เนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์นอกจากตระบัดสัตย์แทบทุกเรื่องแล้ว แต่ที่สำคัญที่สุด ไม่มีศักยภาพ ในการแก้ไขปัญหาชาติ เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับไม่ต้องไปพูดถึง พูดเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงอนาคต วันนี้ผมบอกว่าการที่จะโละวุฒิสภาซึ่งใครก็แล้วเห็น ตอนที่มีการทำรัฐธรรมนูญปี 60 ผมก็พูดชัด ว่าถ้าไม่ใช่เลือกตั้ง ก็ไม่ต้องมีวุฒิสภา แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศเราอยู่ในระบอบด้านได้อายอดนะ ที่ผมบอกว่านี่คือระบอบประยุทธ์คือการปกครองของประยุทธ์โดยประยุทธ์และเพื่อประยุทธ์ และก็ไม่รู้ว่าประยุทธ์จะไปเมื่อไหร่ ประยุทธ์จะไม่มีทางที่จะฟัง ข่าวล่ารายชื่อ1 ล้านชื่อเพื่อโละสวโละองค์กรอิสระ โละยุทธศาสตร์ชาติ และคำสั่งอื่นใดเนี่ยนะครับของคสช.แน่นอนที่สุดนะครับแต่84 คน ที่เป็นวุฒิสภาไม่ยกมือให้ต่อเราเซ็นชื่อมาทั้งประเทศ ก็ไม่มีวันจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นประยุทธ์คือศูนย์กลางของปัญหา อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าประยุทธ์ไม่อยู่เราได้รัฐธรรมนูญ และถ้าประยุทธ์ไม่อยู่วันนี้ ผมเชื่อว่าคนไทยได้ฉีดวัคซีนกันครบทุกคน แต่เพราะความเป็นประยุทธ์ และก็อยู่ด้วยความเหลวแหลกกันแบบนี้ และไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ถามว่านี่ครับที่รับผิดชอบบอกว่า สิ้นปีนี้จะฉีดไอ้ครบจำนวนเท่านั้นจำนวน แล้วมันเคยทำได้สักครั้งอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองพูดชัดว่า พลเอกประยุทธ์คือคนที่ได้รับโอกาสสูงสุดจากประเทศนี้ ไม่มีนายกรัฐมนตรีที่ลอยถ้วยคนไหน ได้รับโอกาสเท่ากับพลเอกประยุทธ์ แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ไม่เห็นใจพี่น้องประชาชนคนไทยกันบ้าง เพราะฉะนั้นพี่น้องคงจะแลเห็นว่า ในตลอดระยะเวลาที่เราขยับกันมานั้นเนี่ย เกิดมีอาการไหวหวั่นกันมากมาย นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนชุดรักษาความปลอดภัย เมื่อคืนนี้ก็ต้องการแถลงเพื่อที่จะกลบวันนี้ ไม่มีอะไร ทั้งที่รู้ว่าตัวเองมันไปไม่ได้ และการฝืนเป็นการฝืนแบบเห็นแก่ตัวทั้งสิ้น ผมนี่ฟังความมาหลายคนพยายามตั้งคำถามที่ผมบอกเมื่อแต่ต้นว่า ไม่เอาประยุทธ์แล้วเอาใคร ผมบอกเอาไอ้หน้าไม่โง่ที่ไหนมาเป็นเนี่ยอย่างไรประเทศมันก็ได้ประโยชน์ ความจริงประเทศนี้ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนในการแก้ไขปัญหา แต่ว่าคนมันไม่มีศักยภาพ และอวดดีคิดว่าตัวเองเป็นนักคิดที่เก่ง เป็นนักพูดที่เก่งเป็นนักปฏิบัติที่เก่ง ลองไปลำดับความนี่ครับถอดเทปประยุทธ์นับตั้งแต่วันยึดอำนาจมา ไม่ว่าเป็นการพูดรายการคืนความสุขไม่ว่าแถลงข่าวบรรยายปาฐกถายืนอภิปรายเนี่ยลองไปลำดับเรื่องว่ามันพรั่งพรู เยอะแยะมากมาย ถามว่าแล้วใครไปปฏิบัติไหม ผู้ใต้บังคับบัญชาของประยุทธ์ก็รู้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็พูดใหม่ และก็ไม่ได้จำไอ้สิ่งที่พูดมาเมื่อวาน สรุปความก็คือว่าไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เพียงเรื่องเดียวที่เป็นประโยชน์อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นผมยังบอกว่า เกมการปล่อยข่าวเรื่องการยุบสภาเนี่ย มันอาจจะนักการเมืองตกใจ แน่นอนที่สุดเลยนะครับนักการเมืองก็เตรียมการ ในการที่จะตรวจสอบ 22 พฤษภา แต่ก็ไม่รู้ว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้สภาจะเปิดกันได้หรือเปล่าอย่างไร แต่ว่าจะไม่ได้เปิดและจะมีการยุบสภาบ้านเมืองอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตั้งกันได้อย่างไร แม้กระทั่งเนี่ยนะครับมีการจะปรับเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจ เอาหน้าตาดีแต่ก็ไม่ได้ดูว่าไอ้ความสำเร็จมันอยู่ตรงไหนเนี่ยคนไทยก็จะอยู่กับสภาพดราม่ากันอยู่ต่อไป วันนี้ผมจึงเรียนกับพี่น้องเป็นการสรุปความ เพื่อที่จะอธิบายความกันต่อในวันพรุ่งนี้ว่า ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เมื่อสถานการณ์โควิด -19 เดินมาถึงจุดที่นายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้ใช้อำนาจตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และปล่อยปละละเลยจนกระทั่งระบาดในรอบที่3ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่มันผิดปกติและก็ไม่สามารถควบคุมสถานใดๆได้ ซึ่งปกติประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้น จะต้องทำเรื่องเพื่อเข้าถวายรายงาน ถึงสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้แล้ว แล้วต้องขอถวาย นะครับ ขอพระราชทานคำแนะนำมายังรัฐบาล แต่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับไม่กระทำความจริงประเทศอย่างนี้ต้องไปถวายรายงานสถานการณ์แล้ว และ ขอคำปรึกษาจากพระเจ้าแผ่นดินในระบบการปกครองอันนี้ แต่ประยุทธ์ไม่ได้กระทำอย่างนั้น แม้ว่าจะมีการกล่าวอ้าง แต่ท้ายที่สุดภายใต้สถานการณ์อันเนี้ย ก็ยิ่งเนี่ยนะครับสร้างความเดือดร้อนหนักเข้าไปอีก ผมเรียนเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่า วันนี้การอยู่ของพลเอกประยุทธ์นั้น ทำลายทุกกระบวนการ ไม่มีกระบวนการไหนเนี่ยนะครับได้ประสบผลสำเร็จ ลองอธิบายนั่งคิดช้าๆดูว่า มีที่ใดบ้าง ได้ประโยชน์จากการเป็นนายกรัฐมนตรีของประยุทธ์ ยกเว้นภายใต้นี่นะครับ คนของประยุทธ์พวกของประยุทธ์ที่ผมบอกว่า ระบอบประยุทธ์คือการปกครองของประยุทธ์โดยประยุทธ์และพวกประยุทธ์ สถาบันก็ได้รับผลกระทบ ประชาชนก็ได้รับผลกระทบ ทุกกลไกมีความเดือดร้อนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นผมจึงร้องขอไปยังพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า เราอย่างไรก็ต้องถึงสักวันหนึ่ง วันนี้ท่านอยู่ในบ้าน ท่านสามารถแสดงเจตนาอย่างไรก็ได้ที่ผมบอกว่า ถ้าวันใดคนไทยยังข้ามเรื่องส่วนตัวไม่ได้ อย่าคิดจะไปสู้กับประยุทธ์ แต่ถ้าคนไทยข้ามเรื่องส่วนตัวกันได้ เอาเป็นการสามัคคีเฉพาะหน้า ไม่ใช่ว่าอุดมการณ์เหมือนกันและจะรวมกันได้ ก็เหมาเจ๋อตุงกับเจียงไคเชก คนละอุดมการณ์คนละความเชื่อฆ่ากันตายเป็นแสนเป็นล้าน แต่สู้กับญี่ปุ่นเพื่อรักษาแผ่นดิน เขาก็จับมือกันได้ วันนี้เนี่ยนะครับผมจึงบอกว่าที่ผมพยายามเน้นเรื่องนี้ไปที่ไหนเพื่อจะบอกว่า ถ้าเราไม่สามารถข้ามพ้นเรื่องตัวเองนั้น เราไม่สามารถจัดการกับระบอบประยุทธ์ และการพยายามอธิบายว่า ปัญหาวันนี้มันใหญ่กว่าประยุทธ์ผมบอกว่ายิ่งพูดแบบนี้ยิ่งคิดแบบนี้ประยุทธ์ยิ่งได้ประโยชน์สูงสุด มันกลายเป็นช่องว่าง คือคนที่เข้าระหว่างเนี่ยนะครับ ระหว่างบนกับล่างคือคนที่เอาประโยชน์จากตรงกลางนั้นก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา พอพูดแบบนี้ก็ให้ประยุทธ์อยู่ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยครับที่เราต้องพูดกันตรงๆว่า ถามใจพี่น้องประชาชนว่า ในชั่วชีวิตหนึ่งอายุเราอาจจะมีความแตกต่างกัน ถามว่านายกคนไหนเคยมีพฤติกรรมแบบนี้ ปากอย่างเนี่ยนะครับปากอย่างทำอย่างปากอย่างทำอย่าง แล้วก็เป็นที่น่าอับอายกับผู้คน แต่ว่าถ้าบริหารในยามที่บ้านเมืองปกติ ไม่เกิดความเสียหายใดกันทั้งสิ้น ก็ช่างหัวประยุทธ์ไป แต่วันนี้ประเทศมันได้รับความเสียหาย ประชาชนมีความเดือดร้อน ตอนระบาดรอบที่หนึ่งเศรษฐกิจมันพังพินาศย่อยยับ รอบที่สองนี่นะครับหนักเข้าไปอีกรอบที่สามผมถามว่า ท้ายที่สุดมีกี่โรงงานที่ต้องปิดกิจการ มีคนไทยจำนวนเท่าไหร่ที่ต้องตกงาน ลักวิ่งชิงปล้นจะเกิดขึ้นกันทั้งแผ่นดิน ถามว่ารัฐบาลมีแนวทางอะไรกันทั้งสิ้น นอกจากไอ้ฝ่ายสพลก็ป้อยอกันไป แล้วนายกเนี่ยนะครับก็อยู่สนุกกับการแถลงการ ไอ้ขี้เถ้อทั้งหลายให้เป็นที่ระบายของประชาชน คนก็อาจจะมีความรู้สึกว่ารอด่ามันตอนแถลงการเสร็จ หาความสุขกันอย่างนั้นกันเหรอณวันนี้ผมจึงบอกว่า เอาละเราอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 ไม่สามารถที่จะออกไปชุมนุมได้ หลายคนบอกชุมนุมมันก็ตั้งข้อหาวันละคดี ผมบอกว่าต่อให้มึงตั้งชั่วโมงละคดีนาทีละคดี แต่ถ้าจำเป็นวันหนึ่งต้องไล่ประยุทธ์ก็ต้องเอาแม้ว่าคดีจะเป็นร้อยเป็นพันก็ตามเพราะประยุทธ์ออกไปประเทศนี้ก็เริ่มต้นกันได้ทุกอย่าง วันนี้ต้องการจะบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า ท่านก็อดทนท่านต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ไม่ฉะนั้นเราจะอยู่ในสถานการณ์ เตรียมตัวระบาดในรอบที่สี่ รอบที่สี่เสร็จแล้วเตรียมตัวเพื่อระบาดในรอบที่ห้า ระบอบประยุทธ์ไม่มีอนาคต ความจริงอำนาจอยู่ในมือเบ็ดเสร็จเนี่ย ที่รอบที่สองจะระบาดไม่ได้เลย ดีเอสไอไปจับบ่อนระยอง ดีเอสไอถอยกรูดเลยไปเจอต่อ แล้วท้ายที่สุดกลายเป็นแหล่งเนี่ยนะครับ กลายเป็นแหล่ง ของการขยายนี่นะครับการติดเชื้อโควิด -19 ทั้งดีเอสไอและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฐานะนายกรัฐมนตรีตามพระราชบัญญัติ คดีพิเศษ เป็นประธานคณะกรรมการ เป็นประธานคณะกรรมการตำรวจ กำกับดูแลทั้งสองหน่วยงานเอาไปตะเข็บชายแดน ไอแรงงานเถื่อนทั้งหลายดูแลรักษาความมั่นคงก็ประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ ทองหล่อสองรอบตำรวจ สถานที่ประกอบการไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีการตั้งข้อหาแบบที่พวกเราจัดกันที่สวนสันติพร ไอ้ที่สวนสันติพรนี่เฮงซวยที่สุดนะครับในการตั้งข้อหา วันยุติการชุมนุมมันขึ้นไปยุติการชุมนุม มันยังตั้งข้อหาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามผมเรียนกับพี่น้องง่ายๆว่า แม้ว่ารัฐพยายามคิดจะแก้เกม นะครับเอาเกมที่กระจอกที่สุดก็คือขู่บรรดานักการเมืองเรื่องการยุบสภา แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับปัญหามันไม่จบ เหตุที่ไม่จบก็คือว่าการยุบสภาเพื่อหวังผลเรื่องการสืบทอดอำนาจนั้น ท่านก็รู้ว่ามันไปไม่ได้แล้ว พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับประยุทธ์เนี่ยนะครับ ห่างชั้นกันมาก8 ปีเจอก็หาเบื่อที่ผมพูด แต่ประยุทธ์วันนี้นะครับกำลังจะเข้าครบปีที่7เข้าสู่ปีที่8ไม่มีอะไรเป็นความสำเร็จ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านี่นะครับว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ย อาจจะจบเร็วก็ได้ในรอบนี้ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับประโคมผมข่าวให้เกิดความกลัว นะครับจะสร้างความตื่นเต้นเนี่ยนะครับ มีดราม่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรียกความสนใจมาจากเรื่องนี้ทั้งหมด จนกระทั่งเนี่ยครับคนลืมว่าคนที่รับผิดชอบสูงสุดคือประยุทธ์จันทร์โอชา ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ วันพรุ่งนี้เราก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันต่อ วันพรุ่งนี้อยากให้ฟังจากไพศาลพืชมงคล ซึ่งเขาติดตามโควิด -19 มาตั้งแต่ต้น อธิบายเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่างๆนี่นะครับในแต่ละเรื่องที่มันเป็นเกร็ด ไพศาลพืชมงคลนั้นเขาเป็น อดีตกรรมการผู้ช่วย รองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณแปลความกันว่าเคยอยู่รัฐบาลมาก่อนเขาจะได้ฉายภาพนี้ และรวมกระทั่งบุคคลอื่นๆพรุ่งนี้ก็จะมากัน องค์กรกลางก็มานะครับและก็ในส่วนพวกเราก็จะขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ หลายคนเนี่ยนะครับบางทีก็แจ้งมันมาฉุกเฉิน ก็สามารถที่จะขึ้นมาพูดแสดงความคิดเห็นกันได้ เวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดกว้างผมก็บอกกับบรรดาของเพื่อนกันว่า เราเนี่ยนะครับเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วใครมาก็เติมน้ำกันได้ตลอดแปลความกันว่า เป็นเวทีที่เปิดประตูกว้าง และผมก็เชื่อว่าผ่านด่านวันนี้ไป หลายคนยังไม่เข้าใจว่าไอ้รูปแบบเวทีอภิปรายหรือปราศัยแบบออนไลน์นั้นคืออะไร เพราะทุกคนมันเกิดความเคยชินไอ้นี่คนเข้ามาฟังพี่น้องสื่อนี่นะครับกับพรรคพวกนี่ก็ถือว่าเป็นจำนวนมาก ความเป็นจริงนี่นะครับตั้งเฉพาะกล้องแล้วก็ดู หลายคนอาจจะไม่เคยชินแต่ผมบอกว่าผ่านวันนี้ไปได้ วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะง่ายขึ้น และสัปดาห์หน้าก็จะง่ายขึ้น นะครับบางคนก็บอกว่าถ้าจำเป็นจะต้องตั้งเวทีกันทุกวันจะว่ายังไง ผมบอกไม่มีปัญหาอะไร นะครับเพราะว่าถ้ามันสถานการณ์หนึ่งเนี่ย บางครั้งสัปดาห์ละ2 ครั้งอาจจะไม่ทันการ แต่ว่าไอ้โลกสื่อสารไร้พรมแดนเนี่ย มันมีพลานุภาพ ผมเชื่อว่าสัปดาห์นี้จะไม่ใช่เป็นสัปดาห์ที่มีความสูญเปล่า เพียงแต่ว่านี่ครับเราไม่เคยชิน แต่ว่าผ่านจากวันนี้ไปนั้นทุกคนก็จะมีความรู้สึกกันว่าการจัดนี่นะครับรูปแบบการอภิปราย หรือจะเป็นการปราศัยใดๆก็ตามนั้น นะครับในระบบออนไลน์มันสอดคล้องกับภาวะนี้ แต่วันใดนะครับที่เชื้อโควิดมันคลี่คลาย ซึ่งผมก็เชื่อว่านะครับคลี่คลายแต่ไม่หมด แต่จะจัดการกับประยุทธ์ก่อนนะครับเราก็ป้องกันระบาดในรอบที่4ได้ หรือแม้กระทั่งว่าจัดการในรอบที่3อันนี้กันได้เพราะฉะนั้นด้วยความวาดหวังว่าวันพรุ่งนี้ หลายคนก็เสนอว่าเอาถ้างั้นเอาดนตรีมาเล่นสักเที่ยงก่อนก็ถ่ายทอดดูพี่น้องฟังเพลงซะก่อน แล้วบ่ายโมงเราก็เข้ารายการกันเหมือนเดิม นะครับสลับหัวท้ายกันบ้างนะครับเพื่อเป็นรูปแบบโซเชียลมีเดียเนี่ยดูกันนะครับย้อนหลังอะไรกันไปได้นะครับเพราะว่าเป็นรูปแบบที่จะปรับให้เกิดเนี่ยนะครับสอดคล้องกับสถานการณ์ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องกันอีกครั้งเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้เราว่ากันใหม่นี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นและก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีหลายคนพูดได้ดีมากนะครับทั้งที่บรรยากาศนี่นะครับมันคนละรูปแบบบางครั้งเนี่ยครับตั้งใจว่าเวลาพูดมันมีเสียงเฮนู่นนี่นั่น แต่การพูดแบบนี้ทำใจเหมือนว่าการพูดในที่ประชุมสภามันไม่มีนะครับเสียงปรบมืออะไรใดๆกันทั้งสิ้นแต่ว่าสามารถสื่อความและพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้าน ได้มีความเข้าใจนะครับเพื่อรอว่าวันที่เราเนี่ยนะครับอย่างไร เราไม่สามารถทนอยู่ในบ้านได้แล้ววันนั้นพี่น้องจะได้สำแดงพลัง และก็เป็นฉันทามติ ว่าถึงเวลาเราต้องจัดการลากประยุทธ์ลงมานะครับเพราะว่ามันเป็นความหวังเดียวที่จะแก้ไขปัญหาชาติในทุกเรื่องราวตั้งแต่โควิดยันรัฐธรรมนูญและเศรษฐกิจปากท้องพบกันใหม่ครั้งในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ